สวัสดีครับ วันนี้ Prin Family จะพาทุกคนมารับประทานอาหารที่ The Best ชาบู
Okay.
เข้าไปข้างในกันเลยครับผม
วันนี้นะคะ Prin Family นะคะ มาอยู่ที่เบสชาบูราชพฤกษ์ค่ะ มีอะไรทานบ้างเยอะแยะเลยนี่นะคะ เมนูนะพ่อแบงค์กำลังสั่งอยู่นะคะ
Okay.
ว้าว มาแล้วค่ะ น้ำชาบู เราสั่ง3น้ำเลยนะคะ น้ำต้มยำน้ำใสแล้วก็น้ำดำค่ะ อุ้ยดูน้องบินตื่นเต้นนะคะ โอเค นี่แก้วน้ำอยู่ตรงนี้ต่อคิวนะคะ น้องบินอยากทานอะไรคะ นี่ป๊าป๊ากำลังเทน้ำจิ้มอยู่
I love you.
ว้าวว้าว จ๋า
ซาลาเปาเบบี มีหมูสับเมื่อกี้รสครีม มีหมาผักกินได้เลยนะ
คีบหมูสไลด์ ชิ้นโตๆเป็นพวงแล้วใส่หม้อลงไป เอาหมูจิ้มน้ำจิ้ม และก็เตรียมพร้อมกับความอร่อยใส่ปากเข้าไป โอ้โห ขึ้นสวรรค์เลย ตอนนี้ ในหม้อเราน้ำทั้ง3รสชาติ น้ำซุป ต้มยำ น้ำดำ ชาบูน้ำใส ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ น้องปรินรับประทานชาบูที่เดอะเบสชาบูอย่างอร่อย แหม สนุกมีความสุขจริงเชียว ส่วนซุปเปอร์แบ็กนั้น ก็ใช้ย่อยนะครับ กินมันเข้าไปครับ
Okay.
อร่อย
I love you.
ส่วนมาม่า ก็กินไอศครีมรอแล้วนะครับ น้องปรินก็เริ่มมากินไอศครีมและผลไม้ หลังจากกินอาหารคาวเสร็จ อร่อยอีกแล้ว อุ้ยเย็นเย็นเย็น ต่อมาน้องปรินก็กินแตงโมสีแดง น่าจะหวานน้ำหน้ามีความสุขมากๆเลย เอ๊ะจะกินอะไรต่อดีนะ เดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อน
เอาแล้วครับ แตงโมอีกแล้ว
แสนอร่อย น้องปินกินแตงโมจนหมดชิ้นอย่างอร็ดอร่อย โอ้โหลูก เอาอีกชิ้นก็ได้นะ ไม่ต้องกินเปลือก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า Prin Family ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปหน้าจะเป็นที่ไหนนั้น ฝากให้กำลังใจและกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับ สวัสดีครับ